มาค่ะ อาหารเช้า อาหารเช้า วันนี้มีผลไม้ตอนเช้า มีกล้วยกับแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำผึ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนละถ้วยกับพ่อใหญ่นิกเอาไปคุณสามี อันนี้ของอันเนาะค่ะเนาะ คือแบบออกจากตู้เย็นสดๆเนาะค่ะ แอปเปิลกำลังแบบ อิหยังก็เขาเอิ้นอ่า เย็นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่กล้วย มีองุ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่นะคะ ใส่แต่อ่าแอปเปิลแล้วก็กล้วยแล้วก็ฮันนี่ค่ะพี่น้องน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะตอนเช้า ไอศครีมค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดเนาะค่ะ พักผ่อนอยู่บ้าน วันหยุดพักผ่อนอยู่บ้าน ไอศครีมตัวนี้มากมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกินไอศครีมแล้วก็สิไป ตากแดดกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนพักกันอยู่บ้าน ไอศครีมตัวนี้จะจะมีอันนั้นนำเนาะค่ะ มีแบบคล้ายๆถั่วนำเนาะ แล้วก็ช็อกโกแลตก็เลยมัก อืมเดี๋ยวไอศครีมเสร็จแล้วจะไปอาบแดดกันพี่น้อง มาค่ะ อืม มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะ อยู่บ้านกันเนาะ มาค่ะพี่น้อง สิพาไปอาบแดดหลังบ้านมื้อนี้ ต้นนี้หยังล่ะนี่ มีหมากพร้อม วันนี้จะพาไปอาบแดดหลังบ้าน บ่ทันได้ทำสวนอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้ยุ่งๆ เบิ่งพี่น้องมีต้นนั้นแนะนำใบด่างเด้อค่ะเด้อ ต้นอิหยังด่างๆ มีดอกไม้พร้อม แต่ว่าเหี่ยวละ อันนี้คือหลังบ้านหมู่อันอยู่เนาะค่ะเนาะ คือลงมาจาก สันเทิงมันก็จะมีบันไดย่างลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็น หม้องอาบแดดพวกอันเนาะช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนก็สิมาอาบแดดกัน อันบ่ได้ทำสวนหลายมื้อแล้วเนาะ เบิ่งแหน่ ดอกไม้ เป็นไงนิก
Oh,
ฮะหัวล้าน หัวล้านพอแดด มันก็สิ แดดแห้งก็
I think it broke. No, darling.
Hi darling
How are you?
<laughs> Don't worry, I only see your face.
Ah,
<laughs>
very good.
เป็นยังนี่นอนอาบแดดถ่ายเมื่อโตบ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิถึงหาย
Mm.
พุงเพิ่นน้อยอะนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ของอัน นอนอาบแดดกันค่ะ โอ้ย นั่น sorry สุดท้ายก็เห็น เดี๋ยวก่อยสิปิดสติกเกอร์ให้ เมืองทางนี้กันหน่อยๆแดดแห้งดีค่ะพี่น้อง อันว่านั้นจะเป็น สี่สิบองศาเดี๋ยวบ่สามสิบเจ็ดสามสิบแปดห่อนปานนี้ ไปไปเดี๋ยวพา ไปอาบแดดกันดีกว่า ห่อนนี่ดีห่อนคักห่อนแน่ แม่นบอกพี่นิก พี่นิกบ่ได้สนใจเด้อแดดก็สร้าง <laughs> ฟังเพลง เจ้าเจ้า ค่ะ <laughs> มื้อนี้คือพักผ่อนอยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แท้จริงเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เฮาก็มีแนวนั้นแนวนี้เฮ็ดก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ กินข้าวเว้นอิหยังเรียบร้อยแล้วก็พากัน ลงมา นอนเอาแดดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ของอันบ่ได้ออกไปแดดแท้แต่ว่ามันแดดแห้งอีหลีค่ะพี่น้องบ่ได้แดดธรรมดา คือ <laughs> ช่วงนี้อันบางเทื่อก็ไปปั่นจักรยานอิหยังแบบนี้หรือว่าไปย่างไปหยังแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือคันถึกแดดมื้อหนึ่งก็ส่ำว่า ถึกแดดปีหนึ่งโหดทั้งดำทั้งแหล่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าแดดเป็น เป็นสวรรค์ของคนเมืองเมืองหนาวเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันมีแดดปุ๊บเราต้องพาออกไปเอาแดดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แดดเป็นอิหยังที่ คนเมืองหนาวมักเนาะค่ะเนาะ มีความสุข มีความสุขที่ได้อ่า ได้อ่าออกไปย่างตากแดด มีแดดออกไปปั่นจักรยานตากแดดอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ถึงสิแดดแห้งปานใดก็ต้องไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้แดด มีแดดดุคือเมืองไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือว่าง่ายๆซะมันมีความสุขที่ได้ออกมาตากแดดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็บ่มีหยังดอกเนาะค่ะมื้อนี้ก็มานอนอาบแดดกันซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ปกติกันมีแดดแบบนี้ก็สิอ่า คันมีเวลาก็มานอนตากประมาณชั่วโมงนึงเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะคันมื้อวันหยุดพักผ่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เงียบเนาะค่ะพี่น้อง เงียบดี ก็สิมีเสียงแมงวันแหน่เสียงหยังแหน่ไปสั่นเนาะ หน้าร้อนสิมีแมงวันเนาะค่ะเนาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> หน้าร้อนแม้จะมีแมงวันแต่ว่าบ่หลายคือบ้านเฮาเนาะค่ะน้อยๆ แบบนี้ เอาค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังได๋อันสิขออนุญาตนอน เอาแดดก่อนเนาะค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ